เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผม Padipat Suntiphada ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภาและเป็น1ใน20ของผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยสนับสนุนและอยากจะขอเชิญชวน สมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ให้รับฟังนะครับแลกเปลี่ยนและใช้วิจารณญาณภายในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เพื่อช่วยให้ประเทศนี้ได้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ของระบอบประยุทธ์ได้นะครับ เรื่องของรายละเอียดและข้อเสนอต่างๆผมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับและสมควรที่จะไปพูดกันในวาระ2แต่ผมอยากจะยืนยันตรงนี้เพื่อไม่ให้เจตจำนงที่แน่วแน่ของผู้เสนอกฎหมายนั้นถูกบิดเบือนนะครับประการแรกก็คือการยกเลิกวุฒิสภาผมว่าเราเลิกอ้อมค้อมกันดีกว่าถ้าเราไม่ยกเลิกวุฒิสภาชุดนี้นะครับรัฐธรรมนูญ60นี้เราไม่มีทางแก้ไขรัฐธรรมนูญและกลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้ เราไม่ได้พูดว่าเราจะไม่มีวุฒิสภาไปตลอดนะครับถ้าสสรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะมาพูดคุยกันว่าเราต้องการความรอบคอบในการกลั่นกรองกฎหมายเราต้องการการถ่วงดุลอำนาจที่ไม่ได้เป็นข้อเสนอของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ก็ยังสามารถทำได้ แต่ว่าถ้าจะให้เสนอร่างรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อจะให้สวชุดนี้ยอมรับผมคิดว่าไม่ต้องเสนอดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับไม่มีการแก้ไขเพราะไม่ได้ไปแตะที่หัวใจของอำนาจของการสืบทอดอำนาจของคสช.เลย ท่านประธานครับการบิดเบือนที่2ก็คือเรื่องนี้เราไม่ได้มาพูดเรื่องของระบบเลือกตั้งกันนะครับ หลายท่านได้ชี้แจงไปแล้วผมไม่ขอกล่าวซ้ำแต่ว่าเรื่องนี้เราพร้อมเดินหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมเดินหน้าไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของระบบเลือกตั้งที่เราได้ผ่านรัฐสภาไปแล้ว การบิดเบือนที่3นะครับก็คือร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้แน่นอนครับมีการเพิ่มอำนาจให้กับตัวแทนของประชาชนก็คือสภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ว่าเรื่องของการรวมศูนย์อำนาจไม่ใช่ในความหมายที่สวหลายท่านพยายามอธิบายเพราะจริงๆแล้วคนที่รวมศูนย์อำนาจบั่นทอนและควบคุมทุกอย่างตอนนี้ก็คือวุฒิสมาชิกนั่นเองวุฒิสภานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอสนับสนุนโดยการเริ่มถามสมาชิกรัฐสภาทุกท่านในแห่งนี้ว่าเราเชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญมาตราที่3หรือเปล่าที่บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม ท่านประธานครับเราใช้รัฐธรรมนูญ60มา4ปีแล้วและตอนนี้ผลมันออกมาชัดเจนแล้วว่ารัฐสภาที่ไม่ใช่มาจากอำนาจอธิปไตยของประชาชน รัฐสภาแห่งนี้มีอำนาจจากการเลือกตั้งน้อยเหลือเกินแต่อำนาจจากการแต่งตั้งนั้นครอบคลุมสภาแห่งนี้ทำให้สภาแห่งนี้อยู่ในจุดที่ตกต่ำขาดความเชื่อมั่นจากประชาชนและไม่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ของประเทศได้เลย ทุกวันนี้เราชัดเจนแล้วว่าองค์กรอิสระที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมทำให้ชีวิตอนาคตและผลประโยชน์ของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนแย่ลงขนาดไหน คำวินิจฉัยล่าสุดก่อให้เกิดความสับสนแตกแยกในประเทศนี้ว่าประเทศนี้จะปกครองกันด้วยระบอบอะไรอาจารย์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์ทั่วประเทศเข้าชื่อเพื่อคัดค้านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทุกวันนี้เราชัดเจนแล้วว่าการเลือกตั้งโดยกกต.ที่มาจากคสช.ทำให้เราได้การเลือกตั้งที่มีความหมายน้อยเหลือเกินเพราะเสียงของประชาชนไม่ได้เป็นตัวกำหนดรัฐสภามีการปกปิดข้อมูลการเลือกตั้งหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของการรายงานผลคะแนนดิบการตรวจสอบความถูกต้องของการเลือกตั้งเป็นไปได้ยากเหลือเกินจนองค์กรสังเกตการเลือกตั้งนานาชาติเรียกว่าเป็นความสูญหายหรือหล่นหายไปของการกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย สุดท้ายการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรมของคณะคสช.ระบอบประยุทธ์ที่อยากจะอยู่ต่อโดยที่ไม่ต้องอับอายประเทศชาติแต่เรื่องนี้ไม่สามารถปกปิดได้ ทุกวันนี้ชัดเจนแล้วครับว่ารัฐมนตรีหลายท่านไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลปปช.ไม่มีรายงานนาฬิกาของคุณประวิตรศาลรัฐธรรมนูญรับรองสถานะของรัฐมนตรีที่ถูกข้อหาค้ายาเสพติด ศาลรัฐธรรมนูญรับรองสถานะของสสที่ยุบพรรคตัวเองแล้วก็ไปอยู่กับพรรคที่สนับสนุนคุณประยุทธ์โดยไม่รู้ว่าเป็นลำดับปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่ ทั้งหมดเหล่านี้ครับท่านประธานนี่คือสิ่งที่ พวกเราอยากเห็นเกิดขึ้นจริงๆเหรอครับ ผมถามสมาชิกวุฒิสภาว่านี่คือภาพที่คสช.ไปเชิญท่านมาปฏิรูปประเทศเหรอครับจนได้ประเทศหน้าตาแบบนี้หลักนิติธรรมสูญหายไปหมดวิกฤตการณ์ของประเทศแก้ไขไม่ได้ความขัดแย้งเต็มไปอยู่ที่ท้องถนนนี่คือภาพความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่คสช.ไปเชิญท่านมานั่งเป็นวุฒิสภาเหรอครับ ท่านประธานครับ ระบบการเมืองแบบนี้เอาประเทศออกจากวิกฤตไม่ได้และประชาชนจำนวนมากยืนยันแล้วว่าการปล่อยให้ระบอบประยุทธ์ยังอยู่ต่อไปนั้นยิ่งนำพาประเทศไปถึงจุดตกต่ำในเศรษฐกิจการเมืองสังคมและความเหลื่อมล้ำทุกมิติ คนรุ่นจำนวนมากโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับมีความหวังมีความฝันให้ประเทศนี้ดีขึ้น แต่ถ้าเขาสูญเสียความฝันนั้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะทิ้งประเทศนี้ปล่อยให้ประเทศนี้เป็นเรื่องของคนรุ่นเก่าแล้วก็มีประเทศที่ด้อยพัฒนาแบบนี้ต่อไป แต่ถ้าเรื่องไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดแต่ความขัดแย้งมันสูงขึ้นก็จะกลายเป็นความขัดแย้งอย่างรุนแรงเพราะเขาไม่สามารถอยู่ในประเทศที่ไม่มีความยุติธรรมได้ เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วครับว่ากลไกที่ทางผู้ร่างเสนอเนี่ยนะครับเป็นการถอยกลับไปครับ ยังไม่ได้พูดถึงว่าใครจะเป็นรัฐบาลในรอบหน้ายังไม่ได้พูดถึงมาตราปีกย่อยอีกหลายอย่างในรัฐธรรมนูญที่ต้องมีการแก้ไขและผมว่าข้อเสนอทุกอย่างมันก็ฟังเข้าท่าต้องไปคุยกันต่อ แต่วันนี้เราต้องเอาระบอบประยุทธ์ออกไปก่อนครับท่านประธานไม่อย่างนั้นประเทศมันเดินต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับ หน้าที่ขอบเขตอำนาจการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระที่ทำลายล้างพรรคการเมืองที่ต่อต้านการรัฐประหารคำวินิจฉัยครั้งแล้วครั้งเล่า ที่ทำให้ตอนนี้นะครับเราไม่มีเครดิตเหลือแล้วให้กับศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ในโลกเก่านะครับ เราเชื่อเรื่องการมีกลุ่มคนดีมีความสามารถมีความเป็นกลางมาถ่วงดุลตรวจสอบ ฝ่ายการเมือง และรัฐธรรมนูญ 40 นั้นมีเจตจำนงที่จะสร้างรัฐบาลที่มีเสถียรภาพก็เลยสร้างองค์กรอิสระที่มีอำนาจในการตรวจสอบถ่วงดุลได้ แต่เราลองใช้มา 24 ปีแล้วตอนนี้ระบบการตรวจสอบถ่วงดุลของเรายิ่งพังพินาศไปกันใหญ่เพราะบทบาทขององค์กรอิสระเหล่านี้ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ ในโลกยุคใหม่ที่ปรากฏอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยผู้ร่างนี้นะครับ ความเป็นกลางนั้นเกิดจากการมีตัวแทนของคนทุกกลุ่มเข้าไปในสัดส่วนที่พอๆกัน ความเป็นอิสระขององค์กรอิสระเกิดจากการที่เขาต้องฟังประชาชนมากกว่าผู้มีอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะสั่งการพวกเขาแน่นอนครับเวลาเขาฟังประชาชนเขาฟังจากโซเชียลมีเดียก็ได้แต่ว่าพวกเราที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นรับฉันทามติมาจากประชาชนเพราะฉะนั้นเราใช้อำนาจแทนประชาชนและประชาชนก็จะตรวจสอบผู้แทนของพวกเขา ถ้าเราจัดการเรื่องที่มาและขอบเขตอำนาจขององค์กรอิสระได้พรรคก้าวไกลเสนอว่าเราจะผลักดันให้เกิดระบบของรัฐเปิดเผยหรือ Open Government ให้ได้เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แค่องค์กรใดองค์กรหนึ่งมาตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจนะครับแต่จะเป็นประชาชน 60 ล้านคนที่เข้าถึงข้อมูลภาครัฐได้การตรวจสอบจะเข้มข้นกว้างขวางลึกซึ้งมหาศาลนักการเมืองจะเปิดเผยกลัวที่จะปกปิดไม่ใช่นักการเมืองตอนนี้ที่ต้องวิ่งหาหลักสูตรระดับสูงสร้าง connection กับศาลและองค์กรอิสระเพื่อรอดพ้นจากการตรวจสอบและนี่เป็นการส่งเสริมระบอบอุปถัมภ์ที่พวกท่านรังเกียจกันนักกันหนา ท่านประธานครับ นี่ไม่ใช่เหรอครับคือการตรวจสอบถ่วงดุลให้อำนาจกลับไปที่ประชาชน นี่คือยุคสมัยที่ประชาชนต้องการอำนาจและการเข้าถึงข้อมูลได้ เราไม่ต้องกลัวประชาชนไม่ตรวจสอบนะครับประชาชนจะตรวจสอบอย่างแน่นอนผมเป็นสสที่มาจากการเลือกตั้ง accountability ของผมคือความรับผิดชอบของผมต่อคนที่โหวตผมมาคนที่สนับสนุนผมก็จะเป็นคนเดียวกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์ผมและตรวจสอบผม ผมไม่สามารถกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่พิษณุโลกได้ถ้าผมตบัดสัตว์ไม่ทำตามสิ่งที่ผมหาเสียงมา และผมเชิญชวนนะครับคนพิษณุโลกอย่างเช่นพลเอกปรีชาจันทร์โอชาเนี่ยท่านลงเลือกตั้งเลยถ้าท่านชนะเลือกตั้งผมยอมให้เป็นฉันทามติว่าท่านเป็นตัวแทนของคนพิษณุโลก เพราะฉะนั้นเราต้องจริงใจที่สุดครับท่านประธาน ให้อำนาจเนี่ยกลับไปสู่ประชาชนทุกกลุ่มร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้เป็นการเอาอำนาจกลับไปที่ประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับท่านประธานแต่เป็นการเอาอำนาจกลับไปที่ประชาชนทุกกลุ่มให้ความแตกต่างหลากหลายให้ปัญหาที่อยู่ในประเทศนี้นั้นถูกกลับมาพูดคุยกันในระบอบประชาธิปไตยซึ่งสมการนี้เป็นไปไม่ได้ถ้าระบอบประยุทธ์ยังอยู่และมีการเลือกตั้งโดยอำนาจของสวยังอยู่ท่านประธานครับถ้าเราไม่ทำในวันนี้เราจะไม่มีทางมีรัฐบาลชุดใหม่ที่ยึดโยงกับประชาชนไม่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตสาธารณสุขและเศรษฐกิจได้และเราไม่มีทางที่จะมีสสรที่จะเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับถ้าสวชุดนี้และระบอบประยุทธ์ยังอยู่อย่างครบถ้วนเพราะฉะนั้นทุกพรรคการเมืองครับผมขอความร่วมมือกันและสวในฐานะของวิญญูชนปัจเจกชนขอความร่วมมือในการลงมติรับหลักการนี้ครับและข้อเสนอในการปรับปรุงหลายอย่างไปว่ากันในวาระ2ผมขอเสนอต่อท่านประธานรัฐสภาครับ
ครับขอบคุณนะครับต่อไปเป็น